อ๋อแปลว่ามันมีชีวิตแน่นอนนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูอันดับที่หกกันเลยค่ะ
มาแล้วดูดิดูดิไปดูดิดูดิ
ตัวนี้
ไม่
ดู
อย่า
เขาได้ทำผมใหม่แน่เลยเพราะตอนแรกที่ฟิล์มดูมันไม่ใช่แบบ
อย่า โกง สด
เต็ม ถืออย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
แล้วมึงใช้เครื่องกูทำไมอ่ะ
ไม่กูไม่ได้ใช้กล้องกล้องมึงกูไปดูดิ ไอ้เหี้ยมึงจะซูมทำไม
เล่นกันไรทำไม
เออน่ะโอ้ย
เราอันซับเองแล้วกัน ช่องเองมันน่าเบื่อ แล้วว่าช่องเองจะคงไม่คงไม่ได้โล่เงินด้วยซ้ำ
ไม่เป็นไรกูลองกล้อง
โหลดโหลดสักแค่โหลดโหลดโหลดซ้ายโหลด
มึงจะยัดไหม
แล้วถ้าเกิดว่านอกจากเรา นอกจากไอ้คนที่เองมาใช้อ่ะ
เอามึงพูดนะเขาได้ยินนะ
เอาเอาเอาก็ทำไมล่ะ
ดังอะไรเนี้ยโอ้ยเหี้ยมึงเล่นนี่อะไรของมึงกูบอกให้ถืออย่างนี้
มันก็ถือเองสิแล้วมึงเอาเครื่องมาด้วย
เอาถือ
เอาเครื่องมา เอาเครื่องกูมา
เอาถือ
พิมพ์ชื่อใช้นะตัวเองไม่เป็น ทำทำอะไรทำอะไร
ลบแล้วครับ ลบแล้วครับ ลบแล้วลบแล้ว
อืมไม่ต้อง
ลบแล้ว
ไม่ต้อง
ฮัลโหลสวัสดีไอ้เหี้ยสวัสดา ดูบ้างดี ดูบ้างดี
อันดับที่สี่กันเลยค่ะ
ไม่ ไม่
ไอ้ยดูพี่ฟิล์มพี่
ทำหน้ามือเลยค่ะของอันดับที่สี่นะคะ
กันตีนเกลือ ไอ้สัส เอ๊ะเขาก็
แล้วฮะดี
เขาก็แล้ว เขาก็แล้ว
อะไร
มึงอ่ะเข้ากล้องนะใช่ไหม เข้ากล้องไปเลยเหี้ย